เราเป็นลักษณะยังไง เราไม่เห็นไม่รู้จักเลย แต่จะเอาแค่ความถูกใจอยากได้เข้ามา แม้แต่ความอยากได้เข้ามาเราก็ไม่เห็น เหมือนอุ้ยวันนี้สวยจังเลยอย่างเงี้ยยิ้มพอใจ
แต่ไม่เห็นเมื่อก่อนไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่เห็นมันจะแสดงออก
ชมฉันอีกสิ
หรือบางทีเนี่ยถ้าบางคนเห็นบางคนจะเป็นเก็บอาการยิ้มยิ้มยิ้ม ข่มเนี่ยเขาเรียกข่ม จริงๆอาการที่มันเกิดขึ้นยิ้มก็ได้นะ ทำอาการขึ้นมาก็ได้นะแต่เห็น รู้ทัน แล้วมันยิ้มอยู่ครึ่งวันไหมเนี่ยรู้ตรงนี้ เห็น เมื่อใดที่เราเห็นหรือทันมันจริงๆมันจะมีแค่ขณะหนึ่งแล้วดับไปแม้แต่ความไม่พอใจขณะหนึ่งแล้วดับไป แต่มันถ้ามันมีกำลังมากหรือการกระทบตรงนั้น มันมีสัญญากับความรู้สึกนี้มากหน่อยมันก็จะขึ้นมาบ่อยหน่อย ทำไมต้องว่าให้เรา หาเหตุหาผล พออยู่ด้วยกันก็อยากให้คนอื่นไม่พอใจคนที่เราไม่พอใจเหมือนเราไม่พอใจ นะอันนี้เขาเรียกว่ามันหาพวก กิเลสนี่แหละมันจะหา เพราะมันล้นออกจากใจมันเห็นไหม ความเกลียดชังที่มีในใจส่งต่อออกไปก็ย่อมเป็นความเกลียดชัง แต่ถ้าเรามีสติ เราก็จะเห็นอีกนะเราก็จะมองด้วยปัญญาว่าโอ้ยเขาเป็นของเขาอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ภาษานะเป็นความรู้สึก เพราะเขาทุกข์เขาเลยแสดงความทุกข์ใส่คนอื่นทำไมถึงเข้าใจเขาเพราะเข้าใจตัวเอง มันเคยทุกข์เนี่ยมันเคยไปยุ่งกับคนอื่น จนเราเริ่มเห็นว่าโอ๊ยมันระงับได้ แค่เราไม่ตามมันเนี่ย เหมือนเมื่อกี้พูดเรื่องปัญหาเหมือนในศาลาเราเนี่ยสมมุติ มีกลุ่มควันเกิดจากไฟเนี่ยกลุ่มควันเต็มเลย เหมือนปัญหา เราไม่รู้จักเลยนะวิ่งชนปึ้งปังปึ้งปังพอมองไม่เห็น เข้าไปแก้ไขอย่างนั้นอย่างนี้ต้องดับอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราไม่รู้สาเหตุเลยว่า ควันกลุ่มควันมาจากไหนถ้าเรารู้ทางเข้าของปัญหา ออกทางนั้น เนี่ย ไม่ต้องมาทำลายควันเดี๋ยวมันสลายไป ด้วยตัวของมันเองไม่นานหรอกอดทนดูไปนิดนึงพอเรารู้ทางออกของมัน ทางออกกับทางเข้าคือทางเดียวกันระมัดระวังไม่ให้มันเข้า ก็เลยไม่ได้สร้างปัญหาคือมีสติ ไม่เข้าไปข้องกับอารมณ์หรือความคิด ของตนเองอีกนะ กลุ่มควันของคนอื่นเกิดขึ้นเรียนรู้รู้รับได้ แต่เราจะมีวิธีจัดการ ตัวนี้ที่จะเป็นด้วยประกอบด้วยสติปัญญาจริงมันจะสามารถเท่าทันในการแก้ปัญหาในแต่ละขณะเพื่อไม่สามารถที่จะลากใจให้เราลงไปทุกข์ได้เนื้อเรื่องในการปฏิบัติจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับประสบการณ์ไม่ได้เกี่ยวกับปรากฏการณ์นะแพนไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยว แต่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่เกี่ยวคือ เราปฏิบัติยังไงมีผลยังไงต่อเหตุการณ์นี้ ถ้าเราขาดสติขาดปัญญาทุกอย่างสร้างทุกข์ให้เราได้หมดเลย เพราะใจเรามันเต็มไปด้วยทุกข์มันร้อน มันมีแต่กลุ่มควันอยู่ภายในมันพร้อมพ่นควันออกไปแต่พอเราเห็นควัน ถ้าเปรียบอย่างเงี้ยคือมันเห็นเป็นรูปธรรมมันมองได้ง่าย อ๋อควันมาแล้ว หน้าที่เราทำไงมีสติก็เห็นแล้วอย่าไปใกล้สิแต่เนี้ยมันมองไม่เห็นได้ด้วยตาทีเนี้ยแต่ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวเอง ไม่มีอะไรที่จะปิดบังนะ ทุกอย่างเปิดเผยแค่เราขาดสติแค่เราขาดตาไหนความรู้สึกตัวนี่แหละ คนที่มีความโกรธเขาก็ถือป้ายไฟมาเลย <laughs> นึกออกไหม <laughs> คนที่มีความดีเขาก็ถือป้ายไฟเพราะฉะนั้นมีแต่คนโง่ที่คิดว่าไม่มีใครรู้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแสดงนั่นแหละหมายถึงสิ่งที่เขามี
สมบัติของใจเขาใช่
เป็นสมบัติของเขาปากพูดดีแค่ไหนก็ตามแต่การกระทำ คนอื่นผิด <laughs> เพราะฉะนั้น มีสติให้มาก มีสติให้มากใครจะเป็นยังไง เรื่องของเขา โลกจะเป็นยังไงเรื่องของเขาหน้าที่ของเราคือใจเราเนี่ย ยังมีกิเลสมากน้อยเท่าไหร่ อะไรหายไปอะไรเหลืออยู่อะไรมากอะไรน้อยให้รู้ชัดตรงนี้ ถ้าไม่มีความสงบเกิดขึ้นมาในจิตในใจเลยต่อให้ได้ทุกอย่างดังใจอยาก ความสงบก็ไม่มีทางได้ ไม่มีทางที่มันจะสงบ ไม่รู้จักหรอกมีแต่ความเดือดร้อนเหตุเดียวที่เรามาฝึกมาหัดนะ เพื่อมาเข้าถึงความสงบตรงนี้ แต่พอพูดถึงความสงบมันดูไม่มีอะไรเนาะดูไม่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น่าตื่นเต้น เพราะเรามันชินกับความสุขร้อนรนคุ้นชินกับความสุขที่ ไม่ไหม้เกรียมๆเผ็ดร้อนความสงบเราไม่รู้จักพอเราไม่รู้จักมันก็จินตนาการไปตามความเห็นความคิดต่างๆนานาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วนะนอกจากนั้นนะไม่พยายามที่จะรู้จักด้วย แต่ มันก็เป็นธรรมดาอีกนะ <laughs> เป็นธรรมดา ใครจะปฏิบัติไม่ปฏิบัติเป็นธรรมดาเป็นเรื่องของใจเป็นเรื่องของเขา กลับมาดูใจตัวเองรักษาใจตัวเองอย่ามีข้อแม้กับความดีอะไรที่เป็นความผิดก็อย่าไปทำฝึกสติไปเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยความมีชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ตั้งได้นานนะ เหมือนเดินถอยหลังนะเหมือนนาฬิกาที่เดินถอยหลัง ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหยุดเดิน ในขณะที่มันยังประกอบด้วยกำลังกายกำลังใจที่ยังมีอยู่ตอนนี้ทำประโยชน์ให้เกิดให้มีแก่ใจตนให้เต็มที่ไม่มีใครหยิบยื่นให้เราได้นะสิ่งพวกนี้วันหนึ่งที่เรานอนอยู่บนเตียงเนี่ยครูบาปันกำลังแสดงธรรม พี่เอฟเขียนดีนะธรรมะที่ไร้เสียง เพราะไม่ได้ใช้ปากพูด สิ่งที่ท่านเป็นนี่แหละ แต่เราจะมีสติน้อมนำเข้ามาสู่หัวใจเราไหมทุกคนมีโอกาสเป็นอย่างนั้น แต่กำลังใจเราจะต่อสู้กับเวทนาตรงนี้ได้ไหม เราจะอยู่กับมันยังไง ถ้าวันหนึ่งที่มันเต็มไปด้วยเวทนากายในตอนที่เวทนากายยังไม่มากเนี่ยแค่โดนอารมณ์ไม่พอใจเนี่ย อันนี้เวทนาจิตนะ เรายังไม่เบรกเลย อย่าไปพูดเลยตอนนั้นค่อยควบคุมไม่มีทาง ตอนนี้ร่างกายยังไม่ป่วยเนี่ยมันยังไหลได้ถ้าวันหนึ่งเวทนากายจัดๆความอยากหายความหงุดหงิดความกลัวความท้อแท้ความโอ้สารพัดละเพขึ้นมาความเจ็บปวด เนี่ยคนที่หายใจไม่ได้เนี่ยทรมานมากๆเพราะเราเคยเป็นหอบหืด มันทรมานมากๆถ้าจิตที่เราไม่ฝึกเนี่ยมันดีดดิ้น มันกลัว สิ่งที่มันกลัวที่สุดคือกลัวตาย ไม่ใช่กลัวสิ่งอื่นหรอก แต่เรากลับไม่ยอมเรียนรู้สิ่งพวกนี้เลย ทั้งๆที่ความเป็นความตายของเรา อยู่แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น อยู่แค่นี้เองนะความมีชีวิตของเราตั้งอยู่ได้เพราะสิ่งนี้เป็นหลักนะแต่เรารู้หรือยังว่ามันทำงานยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย หรือมีใครมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีลมหายใจ <laughs> มีไหม <laughs> ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเราหลงลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด นี่แหละผู้เจ้าถึงเรียกกายกายในกายกายในเนี่ยลมเนี่ยถ้าลมดับเนี่ยดับเลยตายเพราะนั้นเรามาเรียนรู้กายตัวเนี้ย มันเนื่องด้วยอะไรมันทำงานยังไงแม้แต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ก็เป็นนามทั้งหมดแต่ทำงานเนื่องกัน ทำงานเนื่องกัน เราจะเห็นเลยว่าจุดเปลี่ยน พอเราฝึกสติดูลมมากๆเข้าเราจะเห็นรายละเอียดที่เนื่องกับลม พอเราเรียนรู้ลมชัดหายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้ลมหยาบเราก็รู้ลมละเอียดเราก็รู้ เราจะเห็นเวทนาเกิดเนื่องกับลมหายใจ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่เอบอกว่า เวลาเราพอใจเราจะเห็นว่าความพอใจเกิดขึ้นลมหายใจเราเปลี่ยนเป็นแบบไหน เนี่ย เวลาเราไม่พอใจลมหายใจเราเปลี่ยนเป็นลมแบบไหน เพราะเราอยู่กับลมปกติ ลมที่ร่างกายมันหายใจปกติมันเป็นแบบไหน อ่ะ เราจะเห็นเลยเวลาจิต มีอารมณ์ จิตที่เป็นอารมณ์ที่เป็นในลักษณะของกิเลส อ่ะ ลมหายใจจะแรงโกรธ ราคะโทสะ แต่ความหลงเนี่ยดูยาก เพราะ มันก็คือหลงในราคะกับโทสะนี่แหละถ้ารู้เท่าทันในอาการเปลี่ยนของลมไม่ต้องไปรู้ชื่อมันนะแต่เราจะเห็นมันพอมันไม่พอใจลมจะแน่นขึ้นสั้นขึ้นตึกขึ้นมา พอลมแน่นขึ้นความอึดอัดขัดเคืองตามมาทันที อันนั้นคือสภาพของความไม่พอใจ ความไม่พอใจแปลงเป็นความโกรธตามมาด้วยความอิจฉาริษยาพยาบาทตามมานะถ้าเราไม่มีสติรู้ทัน แต่ถ้าเรามีสติรู้ลมเปลี่ยนปุ๊บหายใจตัดเห็น เนี่ยเบรกนะไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อร่วมกับอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นเวทนาตอนนั้นเลยดับลงลมหายใจเลยกลับมาเป็นปกติ แป๊บหนึ่งมันไปอีกเราก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยเราจะรู้เลยการทำเหมือนเดิมการรักษา ลมหายใจของเรานี่แหละให้เป็นปกติเมื่อใดที่ลมปกติเราก็จะเห็นว่าเวทนาก็ปกติเวลาเรามีความสุขเวลาจิตที่มีปิติมีสมาธิมีความละเอียดมีปิติปราโมทย์เกิดขึ้น ลมละเอียด ฟุ้งๆเหมือนแสงแดดยามเช้าๆสบเบาเบาใจความรู้สึกจะอิ่มๆเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อลมหายใจเป็นลักษณะอย่างนี้เมื่อใดที่จิตรู้ชัดนะ ว่าปิติความสงบอีกฝั่งหนึ่งในกุศลเป็นอาการยังไง อกุศลเป็นลักษณะอาการยังไงคือเรียนรู้ในอาการตรงเนี้ยลงไปตรงๆเมื่อนั้นอย่าไปบอกเลยว่าให้มันโกรธ ให้มันอาฆาตพยาบาทไม่มีทางมันไม่เอาเพราะมันรู้ว่านี่คือทุกข์ แต่คนที่ยังแสดงอาการพวกนี้ได้เพราะเขาไม่รู้จักทุกข์ เขาไม่รู้จักอะไรควรละอะไรควรเจริญ มันเลยเจริญสิ่งที่ควรละ ในเมื่อเจริญสิ่งที่ควรละผลก็ย่อมแผดเผาตัวเองคือทุกข์นั่นเอง เมื่อใดเจริญในสิ่งที่ควรเจริญ ผลก็ย่อมเป็นความสงบความสุขความเบาความอิ่ม จนนำไปสู่ความรู้แจ้งในทั้งหมดเห็นไหม มีทางเดินทางเดินตรงนี้แหละท่านเรียกมรรคทางสายเอกและทางสายเดียว เรียนรู้เวลามันไม่พอใจมันอยากทำผิดทำผิดทั้งหลายเนี่ยอย่าไปแยกนะอะไรที่เราทำไปด้วยความสงสัยนั่นแหละคือผิดศีลเฮ้ยมันผิดไหมอย่าทำผิดหรือเปล่าเนี่ยพระเจ้าบอกว่าถ้ามีความสงสัยเกิดขึ้นอย่าทำไอ้เราสงสัยต้องหาคำตอบ
หาทางเลี่ยงบาลีในการทำผิด
ใช่ กิเลสมันมีเหตุผลเสมอเราจบปริญญาเอกมันก็จบปริญญาเอกนะมันแนบเนียนมากนะมันก้าวนำหน้าเราอยู่หนึ่งก้าวเสมอเราต้องฝึกต้องฝืนตัวเองอย่าให้มันมีกำลังอย่าให้มันมีกำลังคืออย่าไปทำตามมันอย่างตอนนี้ในฤดูกาลเข้าพรรษาเนี่ยเหมือนการอธิษฐานตั้งใจคำว่าอธิษฐานคือความตั้งใจ ตั้งใจมั่นเห็นไหมตั้งใจมั่นมันคืออันเดียวกันเลยกับสมาธิอย่างเงี้ย จดจ่อว่าเราจะทำอะไรในสิ่งใดเพื่อคนอื่นหรือเพื่อ ทำสิ่งนี้ให้ต่อเนื่อง จะเป็นจะตายจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม จะทำสิ่งนี้พอเราทำได้มันจะมีกำลังใจกำลังใจตัวนี้แหละจะทำให้เราศีลสมาธิปัญญามันก็จะเป็น มันเจริญขึ้นได้ง่าย เหมือนเราได้ทำความดีเหมือนเป็นรางวัล เข้มงวดกับตัวเองมากขึ้นแค่นั้นแหละ เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราฝึกหัดตัวเองทั้งหมดเลย เหมือนเราแต่ก่อนเนี่ย ไม่เคยตื่นตีหนึ่ง มาอยู่วัดใหม่ๆได้ตื่นตีหนึ่งเนี่ยโอ้โห ท้อแท้ท้อถอย <laughs> เคยตื่นเที่ยง <laughs> ต้องเปลี่ยนรีเซ็ตอย่างเงี้ย มันไม่เอา มันอยากตื่นตีห้าอยากตื่น6 โมงอยากเหมือนคนอื่น อยากเหมือนคนอื่นด้วยภายนอกคืออะไรที่ไม่ดีเราไม่ต้องเหมือนก็ได้นะคนอื่นยังทำได้เราจะทำเหรอ สีกาก๊อฟยังทำได้ <laughs> เอาอย่างนี้ไหมไม่นะ ความไม่ดีอย่ามาเอามาเปรียบเทียบใส่จิตใส่ใจ ใครจะทำอะไรช่างเขาแต่มันเป็นเหตุผลของกิเลสที่มันหาเหตุผลมาหักล้างมาล้างเราไว้ไม่ให้กุศลที่มันจะมีมันจะเจริญขึ้นไม่ได้พอเราไม่เชื่อมันทีเนี้ยพอครูบาอาจารย์ให้ตื่นแรกๆมันก็ยากฝืนฝืนฝืนแต่ไม่นานนะไม่ถึงอาทิตย์2 อาทิตย์เริ่มเป็นปกติ ตื่นเองได้เอ้า มันก็ไม่ได้เหนื่อยมากเนี่ยก็ไม่ได้ตายนะ อ๋อก็จะเริ่มเห็นว่าความเห็นของเรานี่เอง ที่มันขวางเราทุกทาง
ที่มันหลอกเราใช่ไหมครับแม่
มันหลอกลวงเราทั้งที่ลืมตานี่แหละเราไม่ต้องไปกลัวคนอื่นหลอกเรานะต้องไปกลัวผีไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นโอ้โหเรานี่แหละหลอกลวงตัวเองอยู่ทุกขณะ ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนสวย <laughs> ทำไมไม่มีใครมองเห็นไปโทษตาคนอื่นนะอะไรก็ตาม ให้เราเห็นเองแม้แต่ความปรารถนาความเข้าใจ เข้าใจตัวเองเข้าใจตัวเอง ไม่ต้องไปเรียกร้องความเข้าใจจากใคร เพราะไม่มีใครเข้าใจใครจริงๆหรอกไม่มี แต่บาทฐานจริงๆคือศีลสมาธิปัญญาตัวนี้นะคะเจริญขึ้น เป็นเหตุให้เราเข้าใจตัวเองมันแยกกันแค่ภาษาแค่นั้นแหละต่างกันแค่คำพูดแค่นั้นแหละแต่เนื้อแท้จริงๆคืออันเดียวกันแยกออกจากกันไม่ได้เราเคยได้ยินได้ฟังที่ครูบาอาจารย์พูดไหมปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทเนี่ย เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมกัน บางคนก็คำว่าปริยัติจริงๆคือรู้วิธีฝึกรู้วิธีฝึกนะ ฝึกคืออะไรเหตุวิธีที่จะฝึกคือศีลสมาธิปัญญา มาเจริญในอานาปานสติอันนี้คือทาง ทำแค่นี้เองนะปริยัติทำแค่นี้ปฏิบัตินี่แหละทำทีนี้ปฏิเวทคือผลเกิดขึ้นเองผลที่เนื่องจากการปฏิบัติไม่ได้เกี่ยวกับการนั่งท่อง ไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ใดๆข้างนอกในตำรา 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ออกจากจิตนะเป็นความรู้ของพระเจ้านะแต่ความรู้ของเราล่ะไม่จำเป็นที่ต้องไปรู้ขนาดนั้นหรอกรู้แค่ลมหายใจเข้ารู้แค่ลมหายใจออกพอ ความมีชีวิตของเรามันตั้งอยู่แค่นี้ หายใจออกไม่หายใจเข้า ก็ดับลงแล้ว
ที่เมื่อวานที่ไปเยี่ยมครูบาครับ ข้างในแพนกลัวนะเพราะว่าแบบเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้ก็ กลับมาพยายามเร่งเทียน
พอมันมีความกลัวเกิดขึ้นทีเนี้ยอย่างน้อยๆวันหนึ่งเราต้องเดินไปถึงจุดนั้นไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่การตายของเรา เราจะตายไปกับพระพุทธเจ้าตายไปกับความดี ตายไปกับศีลสมาธิปัญญา ตายไปกับความมีสติเห็นความตายกับเป็นผู้ตายเห็นความทุกข์กับเป็นผู้ทุกข์ย่อมต่างกันแน่นอนเพราะฉะนั้นฝึกให้มากทำให้มาก สิ่งพวกนี้คิดเอาไม่ได้ ถ้าคิดเอาได้ไม่ต้องปฏิบัติ ไม่ต้องทำอะไรเลยไปนั่งคิดเอาแต่เนื้อแท้แล้วคิดไม่ได้ส่วนใครจะเป็นยังไง มันเป็นธรรมดามันไม่สามารถไม่มีใครเป็นอาจารย์ใครได้จริงๆนะต่อให้ผู้รู้ต่อให้ พระพุทธเจ้านั่งอยู่ต่อหน้าถ้าใจเรามันไม่พร้อมที่จะน้อมที่จะเรียนรู้ ไม่มีทางที่ความรู้จะเกิดขึ้น เพราะไม่เห็นประโยชน์หรอกครูบาอาจารย์ที่แท้จริงคือตัวเราเองใจที่พร้อมเรียนรู้ที่พร้อมฝึกฝนพอมองเห็นตัวเองมองเห็นความเสียสละของคนอื่นเห็นไหมทีเนี้ยอยากแบ่งเบาอยากเกื้อกูล เริ่มมองคนอื่นด้วยความเข้าใจ แต่ก่อนมองคนอื่นมองยังไงมองด้วยความเห็นมองด้วยทิฏฐิมองด้วยการตัดสินผิดถูกดีชั่วอันนี้คือความคล่องหมดเลยนะเป็นเรื่องของโลกเรื่องของโลกคือคล่องอยู่ในอารมณ์โลกคืออารมณ์ เป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องของ คนธรรมดาเป็นเรื่องของผู้ที่ยังไม่ได้ฝึก ย่อมคล่องอยู่กับสิ่งพวกนี้เป็นธรรมดาเขาย่อมมีผิดมีถูกมีดีมีชั่วแต่เราเนี่ยเห็นความดีความชั่ว เห็นผิดเห็นถูกเข้าใจ พ้นจริงๆคือพ้นออกจากตรงนี้เห็นเขาก็ถูกของเขาแหละเขาถึงทำถ้าเขาคิดว่าเขาผิดเขาคงไม่ทำโอ้ยสิ่งนี้มีใครไปเอาถ่านไฟมาโยนเล่นไหม ไม่มีเพราะอะไรมันร้อนเนี่ยคือกิริยาทางกาย มันรู้ได้ง่ายไม่มีใครเอางูเห่ามาตบเลี้ยงเล่น โอ้แต่ก็มีนะมีเนาะ เพราะกิริยาทางกายมันรู้ได้ง่ายกว่าไม่มีใครเอาถ่านไฟมานอนกอดไม่มีมันร้อนลน แต่อารมณ์ทางใจทีเนี้ย ถ้าไม่มีสติ เผาลนหัวใจอยู่ ทุกขณะ เผาตัวเองเต็มที่เผาคนอื่นเห็นไหม เผา <laughs> เผือกแล้วก็เผา <laughs> คืออาหารที่อร่อยอร่อยสำหรับคนโง่ ถ้าไม่โง่นี่ทุกข์ไม่ได้นะความโง่เนี่ยเป็นอาหาร <laughs> ของคนทุกข์ เคยเห็นครูบาอาจารย์องค์ไหนไหมล่ะที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ความเป็นทีเนี้ยต่อให้เป็นครูบาอาจารย์ถ้ายังเอารัดเอาเปรียบคนอื่น มันก็ไม่ได้ต่างกันมันไม่ได้เปที่ความเป็น แต่สิ่งที่แสดงออกต่างหากดูหลวงตาเราเนี่ยดูได้ชัดที่สุดอย่างพวกเราเห็นเนี่ยต่อให้โลกพูดยังไงก็ตาม ภายนอกจะมองยังไงก็ตาม แต่ถ้าใจ ที่มีธรรมย่อมมองเห็นธรรม ใจที่มีกิเลสก็ย่อมมองเห็นกิเลสสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทำพาทำเป็นธรรม ในตัวมันเองแต่เราจะเห็นยังไงทีเนี้ยหรือไปอยู่กับใครย้อนแย้งกับเขาหมดดูดีๆนะใครคือจุดอ่อน <laughs> มันจะมีบางประเภทอยู่ตรงไหนก็มีปัญหาเคยเห็นไหมเห็นบ่อยอยู่ตรงไหนก็มีปัญหาไปอยู่กับทำงานก็มีปัญหา เปลี่ยนงานเยอะแยะมากมาย ที่ทำงานมีปัญหาแต่เขาไม่เคยเห็นเลยว่า ตัวปัญหาจริงๆอยู่ตรงไหนเห็นไหมทำไมคนอื่นอยู่ได้อะ เนี่ย เหมือนมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่แหละ กุฏิอยู่ยังไง อุณหภูมิร้อนมากไหมยุงเยอะไหม ทุกอย่างเป็นปัญหาทั้งที่เขายังไม่ได้มาละ แสดงว่าเขาอยู่บ้านเขาก็คงอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม <laughs> เห็นไหม ทุกอย่างจะเป็นปัญหาให้เขาได้หมดเลยถ้าใจเขามีปัญหาไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาได้ถ้าไม่มีปัญหา เนี่ย เหตุจริงๆอยู่ตรงนี้ทีนี้ท่านหนึ่งใช้คำว่าแก้ไขตัวเองนะ ฝึกตัวเอง ฝึกดีๆแล้วจะไม่ทุกข์ จะพ้นออกจากทุกข์คำว่าพ้นทุกข์เนี่ยไม่ใช่หนีด้วยปรากฏการณ์นะไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุให้เกิดทุกข์นะแต่ใจเนี่ยมันเห็นทุกข์มันมีสติมันยอมรับได้ รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดกับเราเพราะเรานี่แหละทำไว้เองวิบากแต่ละอย่างล้วนส่งผล ในเมื่อเราไม่อยากเจอมันถึงไม่สร้างเหตุแห่งความไม่ดีไง อะไรที่เป็นทุกข์ถึงไม่ทำ เพราะทำครูบาอาจารย์ใช้คำก็เหมือนระเบิดเวลา สะสมอะไรก็สิ่งนั้นแหละมีกำลังเลี้ยงอะไรก็สิ่งนั้นแหละโตเอแพนไม่เคยเลี้ยงหมาถามว่าต้องทุกข์เพราะหมาไหมใครทุกข์เพราะหมา
คนเลี้ยงหมา
คนเลี้ยงหมา <laughs> มันชัดเจนมากเลยนะเราจะไม่ทุกข์กับสิ่งที่ไม่มีเราจะทุกข์กับสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราอยากมีเพราะฉะนั้นหน้าที่คือรู้เท่าทัน รู้เท่าทัน มันจะเอาอะไรนักหนา กินวันหนึ่งแค่ไหน ไขว่คว้าเอาอะไรกันแน่แก้วได้แก้วเยติโอ้อยากได้แก้วสตาร์บัค <laughs> แก้ว199กินน้ำไม่อร่อยเห็นไหมพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆกิเลส แต่ถ้าเรามองถึงการใส่จริงๆหรือน้ำจริงๆถามว่าอิ่มเพราะแก้วไหม แต่ภาคภูมิใจ <laughs> โอ้ แก้วสตาร์บัคนะเนี่ย ถามว่าเราเคยสนใจแก้วสตาร์บัคของคนอื่นขนาดนั้นไหมนึกออกไหมต่อให้คนที่รวยอันดับหนึ่งของโลกเราเคยไปอินกับเขามากมายขนาดนั้นไหมอื่นก็เหมือนกันอื่นก็เหมือนกันต่อให้เราถือแก้วสตาร์บัคไปสัก100ใบไม่มีใครสนใจหรอก นอกจากอุ้ยมึงบ้า
เขาจะคิดว่าเราขาย
มันเป็นความเห็นของเราฝ่ายเดียว ทุกอย่างจะเล็งมาที่เรา คิดว่าคนอื่นเล็งเป้ามาที่เรา เห็นผิดอย่างมหันต์เลยนะจะทุกข์มาก ไม่มีใครไปสนใจใครขนาดนั้นหรอกรู้ไว้ รู้ไว้ซะเมื่อใดที่อยู่ในแสง follow ฉายเข้าไป อยากโดนฉาย ก็ต้องโดนสิ่งที่เนื่องจากความฉายด้วยนะ ไม่ใช่อยากได้แค่แสงที่ฉาย เห็นไหม หลวงตาก็จะบอกว่าคนอุบลพูดไทยเป็นอย่างนี้แหละ โอ้คนหัวลุก ความหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า ถ้าอยากดัง อย่าหวังความสงบไอ้คำว่าอยากดังตัวเนี้ยทีเนี้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับความอยากของเราใช่ไหม แต่หลายๆคนก็หวังมายืนอยู่ในจุดที่มีแสงไฟ follow ใส่ แต่เมื่อใดที่อยู่จุดนั้นต้องยอมรับสิ่งรอบข้างให้ได้นะ สิ่งที่เนื่องมาจากตรงนี้ ไม่มีอะไรฟรี ไม่มี ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดเลย นอกจากจ่ายเป็นวัตถุ อาจจะจ่ายเป็นความรู้สึกนี่แหละที่หนักหน่วงที่สุด หนี้อะไรก็ไม่เท่าหนี้กรรมนะหนี้การกระทำของเราเองถ้ามันทุกข์อยู่มันเผามันร้อนรนปรารถนาให้คนอื่นตายปรารถนาให้คนอื่นทุกข์ดูดีๆนะใครจะตายก่อนกัน คนทุกข์ย่อมแสดงความทุกข์ เพราะการไม่เบรกไม่ควบคุมตัวเอง ไหลตามอารมณ์มากๆสติเนี่ยมันมีลิมิตของมันนะ เมื่อใดที่สติขาดคือคนบ้านะ เพราะฉะนั้นควบคุมตัวเองให้ดี เบรก เบรกมั่งเบรกมันมั่งเตือนมันมั่ง ตอนที่มันยังมีโอกาส ตอนที่มันยังมีโอกาสเบรกได้เบรกไม่งั้นไม่อยู่นะ ถ้าสติขาดเมื่อไหร่หรือหมดลงเมื่อไหร่เอาอารมณ์เป็นตัวนำเราก็เห็นกันอยู่มากมายคนทุกวันนี้ป่วยด้วยอะไร ป่วยด้วยอารมณ์ป่วยด้วยจิตเขาเกิดมาด้วยความที่ ได้ดั่งใจ ในยุคที่วัตถุเจริญ ขัดใจไม่ได้ เราเห็นเด็กหลายๆคน นิดเดียวมันลงไปดิ้น โอ้โหแล้วเขาจะโตไปยังไง นึกออกไหมภาพมันไปถึงตอนโตแล้วเนี่ย เพราะสิ่งแวดล้อมที่ขัดใจไม่ได้ ทนต่อความบีบคั้น ยังไม่ได้บีบคั้นซ้ำ ทนต่อความรอไม่ได้ต้องเดี๋ยวนี้ต้องอย่างนี้ มันจะไปยังไงผิดหวังนิดนึงฆ่าตัวตายเห็นไหมไม่มีภูมิคุ้มกันเลยเพราะไม่ได้เผชิญโยนโทรศัพท์ให้เครื่องนึง ให้โทรศัพท์เลี้ยงลูกแล้วเขาดูอะไรแต่ละวัน ถ้าพ่อแม่ที่ขาดสติพ่อแม่ที่ไม่มีปัญญา จะไปสอนลูกให้มีปัญญาย่อมเป็นไปไม่ได้เลย ในเมื่อเราเอาความง่ายเราก็ต้องยอมรับผลแห่งความง่ายของเราด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องการการประคับประคอง เลี้ยงดูเหมือนพวกเราเนี่ยมันเกิดมาในยุคที่ไม่มีโทรศัพท์ เกิดมาในยุคที่เขาเรียกอะไรอะ ต้องเล่นต้องเรียนรู้แต่ก่อนเนี่ยมีหน้าที่มีงานต้องรับผิดชอบนะ แต่เด็กทุกวันนี้โอ้ เป็นตะเหนื่อยแทนถ้าไม่ฝึกไม่หัดกันจริงๆ